ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันจันทร์สัปดาห์ที่ 14 ก็มีอาหารทิพย์ที่ให้พวกเรารำพึงก็คือเรื่องของยาโคบต่อนะครับ ยาโคบนี่ก็คือลูกของอิสอัคและอิสอัคก็ลูกของอับราฮัมพี่น้องคงจำได้ เขาเดินหน้าไปที่ฮารานเข้ามาถึงที่แห่งหนึ่งก็หยุดพักแรมที่นั่นเพราะดวงอาทิตย์ตกแล้วเขาเอาหินก้อนหนึ่งมาหนุนศีรษะแล้วนอนที่นั่นดูสภาพน่ารักนะครับ เขาฝันเห็นบันไดอันหนึ่งทอดจากพื้นดินขึ้นไปสู่ท้องฟ้าและทูตสวรรค์ของพระเจ้าเดินขึ้นลงบนบันไดนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่ข้างเขาตรัสว่าเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของอับราฮัมบิดาของท่านพระเจ้าของอิสอัคแผ่นดินที่ท่านนอนอยู่ที่นี้ก็เป็น ที่นี้เราจะให้ท่าน แผ่นดินที่ท่านนอนอยู่นี้เราจะให้ท่านและลูกหลานของท่านลูกหลานของท่านจะมีมากมายเหมือนฝุ่นบนแผ่นดิน แผ่ขยายออกไปทางทิศตะวันตกทางตะวันออกทิศเหนือและทิศใต้บรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งสิ้นทั่วแผ่นดินจะได้รับพระพร เพราะท่าน ก็พูดแค่นี้ก็พอจะทำให้เราได้เห็นว่า พระเป็นเจ้าคงไม่ทำอัศจรรย์อะไรที่ไม่อาศัยมนุษย์ แต่ มนุษย์นั้นจะนำพระพรมาให้ก็ได้นำหายนะมาให้ก็ได้ ถ้าเขามอง ว่าตัวเขาเป็นผู้นำพระพรของพระเป็นเจ้าเขาก็จะทำดีจะทำให้ทุกคนมีความสุข แต่ถ้าเขาเป็นสานุศิษย์ของปีศาจแล้วก็เขาก็สามารถที่จะทำลายแม้กระทั่งโลกนะครับ ทุกวันนี้ บอกว่าสงครามเย็นมันผ่านไปแล้วแต่ความจริง ยังไม่หมดหรอกเพราะความระแวงกันยังมีเยอะ และหัวรบนิวเคลียร์นี่ก็ยัง รออยู่รอที่จะใช้งาน ทำให้เราเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ย ไม่ได้มีความเป็นลูกของพระเป็นเจ้าหรือเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างแท้จริงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ที่พระเป็นเจ้าได้ให้เขาเห็นอย่างนี้ก็เพื่อจะได้บอกว่าพระองค์อยู่กับเขา ที่นั่นเป็นที่ที่พระองค์ประทับอยู่ ส่วนพวกเรานั้นก็มีวัดของเรา แล้วก็พ่อเคยพูดอยู่เสมอว่าสร้างวัดนั้นสร้างง่ายแต่สร้างจิตใจนั้นสร้างยาก ถ้าเรายอมรับที่ว่าพระเป็นเจ้าอยู่ในใจของเรา เราก็จะสามารถ เห็น หลายสิ่งหลายอย่าง ที่พระองค์ต้องการให้เราเห็นนะครับ ถ้าสมมุติว่า พระเป็นเจ้ามาหาเราในความฝันเนี่ย เหมือนกับ ยากอบ เราก็จะบอกว่า พระองค์มาบอกเราอย่างนั้นอย่างนี้แต่หลายครั้งสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นปกตินะครับ นอกจากว่าเราจะเป็นผู้แทนของพระองค์จริงๆที่พระองค์จะต้องถ่ายทอดมาให้พวกเราได้ไปบอกอะไรสักอย่างหนึ่งแต่อันนี้มีน้อยครั้ง แต่เสียดายที่มนุษย์เราเนี่ย อ้างตัวเองเป็นผู้วิเศษวิโส เป็นผู้ที่ติดต่อกับพระเจ้าได้เป็นผู้ที่นำพระพร มาให้ใครต่อใครได้บางทีความประพฤติของเขานั้นแหละเราดูแล้วเราก็บอก เราก็ยี้เลยบอกไม่ได้หรอกคนคนนี้แบบนี้ไม่มีทางที่จะนำพระพรของพระเป็นเจ้านอกจากเขาเสแสร้ง ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึงการที่ มีคนมาสัมผัส เสื้อของพระองค์แล้วก็ได้หายจากโรคและจากนั้นก็ยังมีการไปผู้ที่ไปเชิญพระองค์ก็บอกว่าเชิญพระองค์ไปเพื่อจะได้ปกมือเหนือคนป่วย สองคำนี้ก็อยากจะให้พี่น้องดูว่า ทุกวันนี้ การสัมผัสเสื้อของพระเยซูเจ้านั้นเป็นไปไม่ได้ เราไม่มีเสื้อของพระเยซูเจ้าที่เก็บไว้ เพราะพระองค์ ได้กลับคืนชีพ เสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว แต่เสื้อที่พวกเราสัมผัสได้ มันดีกว่าเสื้อที่พระองค์ ให้แก่พวกเราเสียอีกก็คือศีลศักดิ์สิทธิ์ นะครับเราสามารถที่จะสัมผัสกับพระองค์ในศีลศักดิ์สิทธิ์ ในการรับพระองค์เป็นอาหารทิพย์ ซึ่งสิ่งนี้เราต้องภูมิใจเป็นที่สุดในชีวิต ถ้าบอกว่า ข้ามากับพระเนี่ยมันไม่แตกต่างกันเลยก็เพราะว่าเราไปไหนมาไหนเรามีพระเยซูเจ้าอยู่ในใจของเราจริงไหมครับ และพลังของการรักษานั้นมันก็มาในศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่น้อยเพียงแต่บางทีเราก็ไม่ได้ลืมตาดูว่าเอ๊ะเราได้รับอะไรมาบ้าง เพียงแต่มองไปว่าเอ๊ะขาดอะไรบ้างอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์จริงไหมครับพี่น้อง ส่วนการปกมือนั้นก็เป็นธรรมเนียมที่พระศาสนาจักร ก็ให้มีการปกมือเหนือคนเจ็บคนป่วย อวยพร อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เพื่อตนเองไม่ใช่เพื่อ คนที่ทำพิธีนะครับแต่เพื่อจะได้ถ่ายทอดพระพรของพระเป็นเจ้าไปให้แก่ผู้ที่มีความจำเป็น และคนที่ส่งพระพรของพระเป็นเจ้านั้นก็จะต้องเป็นคนที่ติดต่อกับพระเจ้า นำเรื่องของคนอื่นไปเล่าให้พระเจ้าฟัง จากนั้นจึงถึงเอาพระเจ้ามาเล่าให้คนอื่นฟัง ทั้งสองอย่างนี้จำเป็น นั้นพระสงฆ์เองจะต้องมีความศรัทธา ไม่ใช่จะต้องเป็นผู้วิเศษวิโส เหาะเหินเดินอากาศได้ถึงจะบอกเป็นคนดีนะครับแต่ถ้าหากพระสงฆ์สวดภาวนาให้แก่สัตบุรุษก็ถือว่าเป็นบุญของสัตบุรุษที่มีพระสงฆ์สวดภาวนาให้เขา ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่าน ได้อยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง